อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ก็ มาอยู่กล้ำสวนลั่นแบบสุดๆนะครับสำหรับ ทีมงาน ไม่จำกัดครับแล้วแต่ท่านใดจะมาสมัครงานนะครับ เถ้าแก่ใจดีครับสำหรับ ทีมงานนี้ดูอะเสียงลั่นมากครับ อือโหด ฟังครับฟัง ตอนนี้เริ่ม เปิดรับสมัครพนักงานนะครับ แบกมันคนมันนะครับ นี่มาฟังเสียงไกลๆ อุ้ย คันนี้มีเกียร์โลนะครับ สิบสี่แรง คันนี้สั่งทำครับ อ่า สักทำ แล้วก็จะขอมามิกใหม่โมดิฟายมานิดหน่อยครับ มาดูช่วงหน้าครับนี่ มันนะครับคันนี้ สั่งมาจากบ้านบุครับ โอ้ แรงเพราะท่อเลยเปล่า เรามาดูเครื่องครับ อาร์ ที ร้อย ห้าสิบห้านะครับ พอตาเรงเลยนี่ ไม่ใช่ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า แรงอู้คัน แรงมากเลย นี่ครับ อาร์ ทีครับ ร้อยสิบห้านะครับโอ้ยลั่นมากเลยเปร็ดเปร็ดเลย <laughs> แค่เลือกกี่เอา กี่บ้านเจ้าคลิปกี่เอา นี่อาบ้านเจ้าคลิปให้กับมือพองเม่นมันเบิกปึดนะ อ๋อ โอเคท่าดูทุกวันเลย นี่ บาทบาท เตบาบะมุงเตแต่กี่จำบ้าน นี่เห็นไหมนี่ คนหน่วยแต่กี่โอ้ บาท
มันกินดั้มซิ่งเลย
บาทหน่วยเวียหน่วย
น้องเป็ดที่ให้ดอกรัก
อันนี้เตรนี่จากกิมโนเตกิตุบอหกโลสิบโล เตรเตรเนี่ยปวดปวดหรือคลังนะ นี่ เบอเบอตัวลุหรือตะไวระเกียงรถเจอเวทหมด มือพักนักงานพักการไปเส้นนี่เคยเนี่ยเคยเนี่ย เออ โอ้สเลง ลีละเลื่อนมัน โท นี่มือระบบสตาร์ท ครับ ตัดพึ่งเลย ยังไงเนี่ย บ้าสีบายเลยยังไงเลย อ่ะ โอ้ อืม น่าถ่ายดาราไปนี่ ฮะยิ้มน้อยยิ้มน้อย อู้สงสัย <laughs> ไม่เกี่ยวกับฟันให้ยิ้ม <laughs> แกเอ๊ะทำไมดิ
มันเคยกะโลมันเคยกะโลให้ ก็ยอนเลย
หมดง่ายหน่อย
อืม นี่ดาราสันมือดาราสัน <laughs> โอ้ยิ้มกีตาไม่มีฟัน เกี่ยวอะไรกับยิ้มนะ
นี่นี่จ้างมาพิเศษนะนี่จ้างมาพิเศษ
เหนื่อย อันนี้จ้างมาทำคอนเทนต์โดยเฉพาะ <laughs> บ่มจำโมตัวเนอะบ่มจ้างโม ยังไงไงนะ เสียงนี่กระหึ่มเลย แจ๋วมากเลย แรงแรง นี่ครับเป็นปิกอัพนี่ไม่ไหวครับ พามาชมต่ออีกนิดนึงครับนี่การ ใส่ท่อดียังไงเนี่ยครับนี่ โอ้โหยกเลย ระบบเกียร์มีสองลูกนะครับ ดูการใส่เกียร์ นะโอ้ แรงไม่แรงครับดู อืม แจ๋วเลยอ่ะ แน่นอนแน่นอน ดูอ่ะใส่ยังเต็มอ่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ตามรับชมอ่ะ